MyLearnVille Learn English the easy way.
คำถามประเภทสุดท้ายของ GAT นะครับ เรียกว่า sentence sequencing sentence sequencing คืออะไร คือเรียงประโยค พูดง่ายๆเรียงประโยคนะฮะ ให้มาอยู่ 6 ประโยคนะครับ เราต้องเรียงกันว่าประโยคที่ไหนเป็นประโยคไหนเป็นประโยค 1 2 3 4 หรือ 5 นั่นเองเรียงลำดับมันธรรมดา ให้มาอยู่ 6 อัน จะมีอยู่ 1 อันที่ไม่ได้ใช้นะครับ เพราะเราจะต้องเอามาแค่ 5 อันเท่านั้นเอง เท่านั้นเอง อ่ะ โอเค มาวิธีการก็คือว่าน้องต้องเริ่มก่อน เฮ้ย ประโยคไหนเป็นประโยคแรก โอเคปะต้องหาให้ได้ว่าประโยคไหนเป็นประโยคแรก มีอยู่ 6 อันเนี่ย แล้วจะรู้ได้ยังไงนะ อ่ะขั้นแรกนะครับ หาประโยคที่ 1 ประโยคที่ 1 คือต้องเป็นประโยคที่ไม่มี reference หรือ transitional device นะฮะ ไม่มี reference ไม่มีคำอ้างอิง ไม่มี transitional device ก็คือคำเชื่อมนั่นเองคำที่เปลี่ยนถ่ายจากประโยคหนึ่งไปอีกประโยคหนึ่งทำไมต้องไม่มีคำอ้างอิงทำไมต้องไม่มี transitional device คำอ้างอิงคืออะไร คำอ้างอิงก็คือพวกคำอย่างเช่น this that these those หรือคำว่าคำสรรพนามทั้งหลาย I you we they he she it หรือว่าคำพวกนี้นะฮะ มันต้องอ้างไปหาคำนามคำหนึ่งถูกปะมันจะอยู่ประโยคแรกไม่ได้ เพราะมันเพิ่งขึ้นต้นไง มันจะอ้างไปหาคำนามได้ยังไง ถูกไหมครับ อันนั้นคือข้อที่ 1 มัน reference ต้องห้ามมีนะ ห้ามมี reference ข้อที่ 2 ต้องห้ามมี transitional device ก็คือคำเชื่อม ห้ามมีคำเชื่อม เพราะว่าอะไร มันเป็นประโยคแรก มันจะไปเชื่อมกับใครล่ะ ถูกปะถ้าเกิดมันมีคำเชื่อมแสดงว่ามันต้องเชื่อมกับประโยคก่อนหน้า ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นประโยคแรกนะฮะ ไม่มี transitional device ไม่มี reference มาหากัน S1 ได้ไหม S1 ชัดเลย these these เป็นแปลว่านี้ถูกไหม these แปลว่านี้ ถ้านี้เนี่ยมันเป็นreference มันเป็นคำที่อ้างไปหาคำอื่น คำว่า these ไม่ใช่แน่นอน เพราะมันอ้างไปหาคำอื่น ข้อ S1 ไม่ใช่แน่นอน S1 ไม่ใช่แน่นอน ข้อที่ 2 ขึ้นมาก็ however however อย่างไรก็ตามเป็นคำเชื่อมเป็น transitional device 2 ไม่ใช่แน่นอน S3 บ้าง instead instead ว่าแทนที่ แทนที่ก็เป็นคำเชื่อมเป็น transitional device เหมือนกัน S3 ไม่ใช่ S4 ขึ้นมาว่า they they พวกเขาพวกเขา พวกเขาคือพวกใคร อันนี้เป็น reference ถูกปะ reference มันต้อง reference ไปหาคำนามที่อยู่ข้างหน้ามัน ก็เป็นประโยคแรกไม่ได้อีกเหมือนกัน S5 in fact in fact ว่าจริง ๆ แล้ว จริง ๆ แล้ว อันนี้เป็น transitional device คือต้องพูดอะไรมาสักอย่างหนึ่งตึ๊ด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 พูดอะไรมันก็ไม่รู้ พูดพูดพูดเสร็จปุ๊บ จริง ๆ แล้วเป็นอย่างนี้นะ เห็นปะมันเป็นคำเชื่อม มันเป็น transitional device S5 ไม่ได้ ชัดเลยครับ S6 ต้องเป็นประโยคที่ 1 ของเรา น้องลองเช็คดู ไม่มีคำเชื่อม ไม่มี transitional device ไม่มี reference นะครับ เช็คดูดีๆ ไม่มีแน่นอน เพราะฉะนั้นข้อที่ 1 ได้แล้วนะฮะ ประโยคแรกได้เรียบร้อย ประโยคแรกเนี่ยสำคัญมาก ต้องหาให้ได้ ถ้าน้องหาไม่ได้เนี่ย จบเลย น้องไม่ต้องหาต่อ มันหาไม่ถูกนะครับ และประเด็นคือว่าโอเค ได้ประโยคที่ 1 แล้ว ประโยค 2 3 4 5 จะมายังไง น้องดูภาพนี้ครับ ทุกๆประโยคนะฮะเนื่องจากมันจะมีความเชื่อมโยงกัน มันจะเชื่อมโยงกันลักษณะแบบนี้ สมมุติว่านี่คือประโยคที่ 1 ในประโยคที่1นะครับจะมีส่วนหนึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ท้ายๆประโยค ท้ายๆประโยคที่ 1 จะเชื่อมไปหาต้นๆของประโยคที่ 2 มันจะเป็นอย่างนี้นะท้ายๆประโยคที่ 1 เชื่อมไปหาส่วนต้นๆของประโยคที่ 2 ส่วนใหญ่แล้วข้อมูลตรงที่พี่แรงเงาเนี่ยมันจะเหมือนกัน มันจะมีคำที่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นในประโยคที่ 1 ไอเดียคืออะไร ไอเดียตรงที่แรงเงาเนี่ยคืออะไร มันจะเชื่อมไปหาส่วนที่ 2 ไปหาประโยคที่2นะครับ ประโยคที่ 2 ก็ทำเหมือนกัน มันจะเชื่อมไปหาประโยคที่ 3 ส่วนนี้ก็จะเชื่อมไปหาประโยคที่ 3 ประโยคที่ 3 ก็เป็นเหมือนกัน มันก็จะมีส่วนหนึ่งส่วนท้ายเชื่อมไปหาส่วนต้นของประโยคที่ 4 แล้วก็เชื่อมกันไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือว่าเราต้องเข้าใจไอเดีย ต้องเข้าใจ main idea ไอเดียหลักของประโยคที่ 1 ก่อน แล้วเราจะเชื่อมไปหา 2 แล้วเดี๋ยว 2 เชื่อมไปหา 3 เชื่อมไปเรื่อยๆนะครับอ่ะพี่ขอย้ำนิดนึงคำถามประเภทนี้คำถามประเภท sentence sequencing เนี่ยนะฮะน้องต้องเรียงประโยคให้ได้ วิธีสำคัญ 1 ประโยคที่ 1 ต้องหาให้ได้ ประโยคแรกต้องหาให้ได้ ถ้าหาประโยคแรกไม่ได้นะฮะ2 3 4 น้องไม่ต้องหาแล้วครับหาไม่เจอถูกปะต้องหาประโยคแรกให้ได้พอหาประโยคแรกได้เสร็จปุ๊บน้องต้องดูว่าเฮ้ยตรงไหนคือ main idea วะตรงไหนคำไหนคือ keywords หรือ main idea ที่จะเชื่อมไปหาประโยคที่ 2 พอน้องเจอประโยคที่ 2ปุ๊บน้องก็ต้องทำเหมือนเดิม ดูซิว่าตรงไหนในประโยคที่ 2 ที่เป็น main idea ที่จะเชื่อมไปหาประโยคที่ 3 3 ก็ต้องเชื่อมไปหา 4 4 ก็ต้องเชื่อมไปหา 5 นะครับ ถ้าเกิดหาประโยคที่ 1 ได้ ประโยคที่ 2 3 4 5 มันเดี๋ยวมันก็ตามมานะครับ ไม่ต้องกลัว